ค่ะท่านต่อไปเป็น อาธรรมกรนะคะ ชื่อ เขียนว่าสายทานอาธรรมกรนะคะสะดวกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อจากอาธรรมกรก็จะเป็นคุณทิพย์นะคะ
ค่ะ
แต่
ค่ะ
เชิญค่ะ
ถ้าป้าก้านหรืออาใกล้พรหรือยินดีมาก็เปิดกล้องได้นะคะ ตอนนี้เชิญอาธรรมกรก่อนค่ะ
ค่ะกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่งนะคะคารวะ ครูทุกๆท่านนะคะเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกๆท่านค่ะ นะคะชื่อธรรมกรพลสุวรรณนะคะอายุ62ปีนะคะก็อยู่กรุงเทพสระบุรีนะคะวันนี้ก็ขออนุญาตมาส่ง การบ้านนะคะหัวข้อพึ่งตนนะคะค่ะเดี๋ยว ขออนุญาต ครูออนนะคะขอภาพด้วยนะคะ ค่ะพอดีค่ะ เนื่องจากว่าหลังจากที่เรียนแพทย์วิถีธรรมมาเนี่ยนะคะก็ ตอนนี้กำลัง ฝึกหัดแล้วก็ ปลูกพืชนะคะไว้ ใช้ทานภายในครัวเรือนนะคะ ก็นี่ก็จะเป็นพวกชะอมนะคะต้นชะอมนะคะ ค่ะภาพต่อไปนะคะ นี่นะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นผักชยานะคะก็เอามาทำต้มจืดบ้างผัดบ้างนะคะค่ะ ค่ะภาพต่ออันนี้กล้วยค่ะยังไม่งามนะพอดีช่วงนี้แดดมันร้อนด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวหน้าฝนก็คงนะค่ะอันนี้เป็นคะน้านะคะ ค่ะ ก็ใช้ปลูกในวงบ่อก่อนนะคะเพิ่งฝึกหัดนะคะ อันนี้ก็ต้นมะนาวนะคะ ค่ะ ค่ะอันนี้ละค่ะตั้งแต่ที่เข้าค่าย แรกเลยนะคะ ทางส่วนกลางนะคะก็ได้กรุณาส่งเมล็ดข้าวมาให้นะคะ แอดก็ลองเอาไปปลูกนะตอนแรกเอาไปปลูกในกระบะใหญ่ๆนะใหญ่ๆกว่านี้มากนะคะปรากฏว่าปลูกไว้หลายเดือนเหมือนกันนะคะเอ๊ะมันไม่ขึ้น มันไม่ยอมออกรวงค่ะก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ออกรวง แล้วก็หรือว่าเราเป็นเพราะว่าเราเอาไปปลูกใต้ ต้นไม้นะคะมันมีร่มเงานะแสงแดดอาจจะไม่พอเพียงก็เลยลองย้ายดูนะคะย้ายแล้วก็ลองเอามาปลูกในวงบ่อนี้ดูนะคะปรากฏว่ามันออกรวงให้นะคะก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวพอรวงมันแก่เนี่ยก็จะเก็บเมล็ดมันนะคะไว้เพาะ แล้วก็จะเอามาปลูกต่อไปนะคะเพราะตอนนี้เราทราบแล้วว่าอ๋อมันต้องการแสงแดดนะคะอันนี้ก็ต้นพริกนะคะ อันนี้ก็ฝากเทวดาเลี้ยงนะคะต้นนี้ <laughs> มันขึ้นเองค่ะภาพต่อไปค่ะอันนี้ก็เป็นผักบุ้งนะคะ ค่ะ อันนี้จิงจูฉ่ายค่ะตัวนี้นะคะอันนี้ก็เอามาทั้งผัดทั้งต้มเหมือนกันนะคะ ค่ะ ต้นนี้จะงามหน่อยค่ะอันนี้ก็เป็นต้นขี้เหล็กนะคะ ค่ะกับชะอมนี่ขึ้นง่ายมากเลยค่ะไม่แทบจะไม่ต้องไปนั่นอาหารอันนี้ก็มะม่วงนะคะมะม่วงค่ะมันก็ออกลูกแต่ว่าพอดีเผอิญว่าเด็ดลูกมันทานแล้ว อันนี้มะพร้าวค่ะ นะคะ ปลูกไว้2ต้นค่ะมะพร้าว ค่ะอันนี้นะคะ เป็นผัก ผักเขาเรียกว่าผักโขมผักไม่ใช่ผักโขมนะผักโสมไทยนะคะไอ้ที่ว่าเป็นดอกม่วงๆเล็กๆค่ะอันนี้เหมือนกับเขามาขออาศัยนะคะมันขึ้นเองแต่ก่อนนี้ไม่รู้จักนะคะประโยชน์ของมันนะคะแต่พอเรามาศึกษาแพทย์วิถีธรรมเนี่ยเราทราบว่าอ๋อผักของไทยเนี่ย อร่อยเอามาผัดทานได้นะคะแล้วก็พี่น้องก็เคยบอกว่าเนี่ยเอามาผัดนะโอ้โหสุดยอดเลยนะคะอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเก็บมันไว้ค่ะ อันนี้ก็ต้นคูณนะคะ ค่ะ ค่ะภาพต่อไปอันนี้ก็ปลูกใบเตยหอมนะคะตอนแรกเอามาปลูกนี่ก็ปลูกไว้ 2-3 ต้นตอนนี้มันก็ค่อยๆแตกออกนะคะค่ะอันนี้ก็เพาะ มะม่วงไว้แล้วก็บางส่วนเพื่อนให้มาด้วยนะคะเป็นมะม่วงเบาค่ะ ค่ะอันนี้ภาพนี้ผ่านไปแล้วค่ะเมื่อกี้ค่ะ ค่ะอันนี้พริกนะคะพริกนี้ไปซื้อเมล็ดมาปลูกค่ะอันนี้ก็มะนาวนะคะค่ะ ค่ะ อันนี้ผักชายาค่ะ นะคะ ค่ะนี่ก็ชายานะคะ ค่ะ ค่ะอันนี้ชะอมคงภาพคงหมดแล้วมั้งเพราะว่าปลูกค่ะแต่ชะอมนี้มันจะปลูกได้เป็นแนวนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มทำหัดทำนะคะแล้วก็ลองหัด อะไรนะคะตัดหญ้านะคะก็ลองดูว่าน้ำหนักไอ้เครื่องเนี่ยเราถือไหวหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะตอนนี้เริ่มกำลังฝึกหัดนะคะ <laughs> ก็ส่งภาพมาอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะแล้วก็เราก็ได้เอามาทำอาหารอย่างเช่นเมื่อวานนี้ก็ ผัด ผักโขม ผักโขมไทยนะคะมันจะมีผักโสมขอโทษนะคะมันจะมีผักโสมด้วยใช่ไหมคะคุณลูกออนค่ะ ที่แอดส่งไปนะ
เขาเรียกว่าโสมไทยนะโสมไทย
มันจะมีทั้งโขมไอ้นี่คือผักโขมไทยมันจะมีโสมกับโขมนะคะ อันนี้คือผักโสมไอ้ตรงนี้อันนี้ไม่ได้ปลูกเลยนะคะอันนี้ผักโขมที่ว่าป๊อปอายเขาทานกันนะคะ ไอ้ตรงนี้มันขึ้นเองก่อนหน้าที่อาจจะมาเรียนแพทย์วิถีธรรมเนี่ย พอมันขึ้นไอ้ก็จะตัดออกขึ้นไอ้ก็ตัดออกคือเราไม่ทราบไงฮะว่ามันทานได้แล้วมันมีประโยชน์นะคะแต่หลังจากนั้นนะคะแต่ก่อนเนี่ยมันขึ้นบริเวณเนี่ยเยอะมากเลยค่ะนะคะไอ้ก็จะตัดออกตัดออกนะคะแต่พอตอนหลังพอเรารู้ว่าอ๋อมันมีประโยชน์แล้วมันทานได้เราก็ปล่อยกันนะคะแล้วก็เราก็เอามาผัดกินเอามาอะไรอย่างนี้ค่ะก็เป็นการประหยัดนะคะ นะคะมันจะขึ้นบริเวณนี้ค่ะและไอ้ตัวเมื่อกี้ผักโขมนะอีกแบบนึงที่ดอกม่วงๆนะคะ มันก็มาอาศัยเกิดอยู่เหมือนกันนะคะ
อ๋ออันสีม่วงโสมไทยแล้วอันเมื่อกี้นี่ผักโขมค่ะ
ค่ะใช่ค่ะไอ้นั้นโสมไทยค่ะไอ้นั้นก็มาอาศัยเกิดเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ผักโสมไทยนะคะ
อ่า
ไอ้นี่โขมไอ้นี่โขม
อือหือ
นะคะ
ค่ะ
เยอะมากเลยค่ะไอ้ตรงเนี้ยโอ้มันขึ้นต้นสูงๆเลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวนะคะค่ะเดี๋ยวจะมีผัก
ภาพซ้ำแล้วค่ะภาพซ้ำแล้วค่ะ
ค่ะภาพซ้ำ
ค่ะ
เนี่ยค่ะผัก
เนี่ยค่ะไอ้นี่คือผักโขมไทย
เนี่ยผัก นี่เป็นภาพมันเก่า
ไอ้นี่คือผักโขมนะคะไอ้ดอกม่วงๆเล็กๆอะค่ะพอดีมันมาขอขึ้นแซม
ผักโสม
ค่ะ
โสมไทยค่ะดอกม่วงนั้นชื่อโสมไทย
แล้วก็ไอ้ดอกที่มันคล้ายๆไอ้นั่นล่ะฮะ
ค่ะ เมื่อกี้ภาพล่าสุดคือโสมไทยเขาชื่อโสมไทยค่ะ
แล้วอีกต้นหนึ่งนะคะไอ้ที่มันเป็นดอกคล้ายๆกับ ดอกอะไรดอกกะเพราอะไรเมื่อกี้อะค่ะ
ตรงนั้นผักโขม
อันนั้นผักโขมค่ะ
ค่ะ
อันนั้นผักโขมค่ะอันนี้ผักโสมค่ะ
ค่ะ ค่ะ โสมไทยค่ะ
ใช่ค่ะ โสมไทยค่ะนั่นค่ะก็ตอนนี้เขามาพึ่งเขามาอาศัยมาอาศัยเราเราก็เลี้ยงดูเขาเราก็ได้กินเขาด้วยนะคะไม่ต้องไปดูแลเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเค ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้ก็เริ่มหัดพึ่งตน <laughs> นะคะ
ยินดีด้วยค่ะอาธรรมกรเป็นการบ้านที่เห็นพัฒนาการเพิ่มขึ้นเรื่องของการพึ่งตนของอาธรรมกร
ค่ะ
มาเป็นกสิกรมือสมัครใจแล้วนะคะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ